รถคันนี้ไม่มีแรงม้าครับมีแต่แรงโม้โดยช่างกร168เสียวจังมากเลย
60เลยเปล่าเฮา
60
อีกนิดนึง
รอดูครับอันนี้คือซุปเหลี่ยมนะ เขาต้องปิดหูไว้เพราะว่ามันเสียงดังเขาต้องปิดหูไว้ ครับตอนนี้เขากลับมาอยู่ในห้องไดโน่ของช่างกร168กำลังทำการจูนอยู่จูนไปแล้วลั่นหนึ่งวังหันคาดเลื่อนมาครับ
เราปรับแคมปรับแคม
อันไหนก่อน
เราปรับแคมเขาจะบิดแคมหา
อ๋อบิดแคมหาให้มันเพิ่มแรงโม่ขึ้นมา
ถูกต้องแล้ว
รถคันนี้ไม่มีแรงม้าครับมีแต่แรงโม่โดยช่างกร168ไอจูนรถกระบะวะครับอยู่นี่
จูนทุกอย่างครับผม
ว่ามันขึ้นไซเนี่ย เป็นไดโน่ที่ดีมากเลยนะเนี่ยมาตรฐานเลยเนี่ย รับจูนข้างนอกปะ
รับครับรับ
ว่าเจ้าแม่ไปจูนข้างนอกปะ
อ๋อบอต้องใส่
แต่ถ้าใครอยากมาใช้ไดโน่เป็นไดโน่จูนหรือไม่มีไดโน่มาขึ้นได้ครับกับช่างกร168สารคาม เสียวจังมากเลย
60เลยเปล่าเฮา
60
อีกนิดนึง
รอดูครับอันนี้คือซุปเหลี่ยมนะหลายคนก็จะเข้าใจว่า RC อันนี้มันเป็น Super Cub ตัวเก่า
ซุปเปอร์ขับ50ญี่ปุ่น รุ่นไฟเหลี่ยม
รุ่นไฟเหลี่ยม
ก็คือปีจะใหม่ปีจะใหม่
ตัวไฟกลมสีอยู่ข้างนอก
ไฟกลมอยู่ข้างนอกจะปีเก่ากว่า
ตอนนี้ก็เป็นเครื่อง CNC ของช่างตั้มบางที
เครื่องบินเล็ดเครื่องบินเล็ด
บินเล็ดของไอ้แก๊งลอยอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเป็น สตาร์ทเครื่องจูนอีกอันนี้สตาร์ทนิ้วนะครับ
ไปเงี้ยเลยตัดออก
จากช่างกร168เขาต้องปิดหูไว้เพราะว่ามันเสียงดังเขาต้องปิดหูไว้
59แรงมาแล้วครับ
59ไปได้เองไปได้เอง
59แล้วครับ
เอา60
เอา60มาครับผม
เอาเท่าไหร่ก่อน60 62 62ตอนนี้ได้ 59แล้ว59แล้ว
เดี๋ยว60แรงม้านะครับ รอเบิงครับพี่น้อง
59เหมือนเดิม เดี๋ยวเขา ว่าสิเอา62ตัวได้59เดี๋ยวหาอีกไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยววันนี้จบด้วย62ตัวแน่นอน เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวมานี่กับพ่อไปตัวนี้กันค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้ได้59แรงม้าแล้วพี่น้อง
โอ้โหบางตัวมันที่ไหนรถ
รอดูนะครับว่า 60 ม้าเราจะหาได้ไหมนี่
โปรเจกต์ใหม่รถบ้านกู
สั่งเรื่อง
นาอีกก็หลายดอกครับพี่น้อง
อันนี้หมดเลย
ตอนนี้กำลังหา60ม้า
ได้59.8
ได้59.8แล้ว
อีกน้อยเดียวคนเดียวจ้างเรียบร้อยกว่า62
60กันแรกเลยสุดนี่
มันบอดี้ไกลว่าได้ดอก
เพราะ ว่าท่อไอเสียมันนอนยาว
ตอนนี้58
59 เลย
ไอ้ 59.8
ตีไป60เลยแหละ
เอาอีกว่าเฮาหรือจะเอาพ่อจะมี
แล้วก็ อย่าลืมว่ามันเป็นยางคนเล่นรถจะรู้ยางแบตแหลก ยางหลังแบตแหลกคือยางหลังที่ไล่รถแรงยาก
อันนี้เขาก็ตัดเลยเขาเอาแบบเรียวๆเลยว่า
เลี้ยวเลย
ได้เท่าไหร่เท่านั้น
คนเล่นรถซิ่งจะรู้ดีป่ะยางแบตแหลกไล่ยาก ว่าเราทำมาหล่อเราต้องใส่แบตแหลก
ยางกับมีส่วนนะ ยางเหนียวมันจะเกาะตรงนี้เลยดีเนาะยางเหนียว
แมนครับบอยางมันใหญ่
แรงม้าก็จะไม่หายไป
แบตแหลกยางใหญ่ยางหนัก โอเคแรง
เราอยากได้มากขึ้นสามารถเอาเปลี่ยนยางมาเปลี่ยนยางมาก็ได้
ยางทั่วไป
รุ่นกันต่อมาที่ไหนเท่าไหร่เอาเรื่อยๆเลยเข้าไปเรื่อยๆคลิปนี้จะไม่ตัดนะครับเราจะไปเรื่อยๆเลยกับ
นี่คือดับอ่ะ
ดีมซุปเปอร์ขับ ของดินเลน
ไปเติมปัก
อะไร
หัวเทียนเลย
ช่าง
แม่
ตั้มบางพีทำโดยช่างตอน168จากภาคโดย ไอ้มันกี่ดีกว่ามันจะกัน
โอ๊ตท็อปอันนี้พันโลกใหม่
จากภาคโดยโอ๊ตท็อปแล้วตอนนี้เราก็อยู่ไดโน่หรืออยู่โรงกลึงของช่างกอ168ครับเนี่ยนี่ไดโน่แลบไดโน่แลบช่างกอ168อันนี้ก็คือปีศาจเรา ไอ้เครื่องแฝงไม่ใช่ปีศาจ
พุ่นตรงเครื่องแฝงกันพุ่น
มันก็สวยแหละเนาะบ้านโบเนาะบ้าบอ
ครับ
นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันนี่คืออีกโปรเจกต์ใหม่ของบ้านบูแต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่แต่เป้าหมายผมอยากได้62ก็ไล่กันก่อนวันนี้เพิ่งขึ้นได้สองลั่นเราก็จะหาแต่โล่งกลึงเป็นใหญ่แห้งเลย นี่โอ้โล่งกลึงใหญ่มาก มาตรฐานเลยนะนี่ก็คือช่างกอ168แต่ละป้ายเพิ่นอยู่ไสล่ะโอ้ยป้ายก็บ่มีเนาะ ไม่ ป้ายไอ้ช่างกอ168อ่ะไม่มีเลย ต้องทำแล้วนะเอาป้ายใหญ่ๆ
อยากทำแต่ว่า ค่าภาษีแพงแห้ง
รู้ไหมว่าผมทำที่นี่เสียตังค์ครั้งแรกเขาบอกว่าอะไรนะฟรีตลอดชีพ แมนบอโอโม
ครับ
มึงเอาไปลงไฮหน้าเลย
จัดไปขันโมมันไม่จอดอ่ะ
อันนี้ครับบต้องหูนะบต้องเบา
ของแท้เลยดิ
ทั้งขอเวียงทั้งการทั้งยังไปเบิด200,000 กว่าบาท แล้วเมื่อเอาโมงหน่อยผมไปส้น
โอ้ย
เอาเวฟทางเพี้ยนเล่นไห้ ขอเวียงขาด
บอยได้ยินไหม เตรียมตัว
บางทีมันขับอย่างมึงไม่ชอบตัวมันขับอะไรมันพังอันนั้น
โอ้โหของแท้เลย
เอ็กแม็กผมปอกแตกลูกกันนี้เลย
โอ้ตัดหลอกเลยตัดหลอกเลยตัดหลอกเลย
เวฟเดิมเวฟ110เดิมมันมีการจูนมันมียางเดิมล้อเดิมภูเขาไปหน้า
เรียบร้อย
แข่งทะลุ อันนี้เรื่องจริง ปีเดียวจักรยาน ขี่ออกมาหน้าข้อขาด
โอ้ใหญ่
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ใหญ่ใหญ่เอางัวไปเอาเคียนไปเคียนงัวเลย
เอากล้วยอย่าไปขี่กล้วยไปเลยที่นี้แต่รถสั่งคอว่าใช่มึงขับคันเดียวหัน
โอ้ของแท้ของแท้ เออ
59
อันนี้ผมไม่ได้บอกเรียนได้เวฟ1,000
ครับ
แล้วก็จักรยาน1 คันแล้วก็เวฟของสร้างเช่นอีก1 คัน
เออ
แล้วก็หัวแหลมอีก1 คัน4 คันแล้วนะแล้วก็
ไม่จังคัก
X Max X Max แล้วก็ตัวใหญ่ผม
มี
แล้วก็ล่าสุดมงหน่อยส้นหมาหมู่ว่านหมู่ก้อนนี่7 คัน
ไปขึ้นมาขี่โม่มากเลยดิ
รถไอ้อ้อยอีก
รถไปอีก
อืม
8 คัน
โอ้มือสังหารของแท้เลย
ไปเอารถสร้างก่อเฮาให้มันเร็วอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอมโอมือสังหาร
มือสังหารเลย
แต่ว่ารถมันบ่พัง เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปจูนเพิ่มอีกก่อนนะวันนี้กับพ่อไว้สมีแล้วครับมาดูกันว่าจะลุ้นกี่ตัวเดี๋ยวผมอัปเดตครับสวัสดีครับ